เรื่องของการจูงใจคนผมเน้นสองอย่างนี้ท่านต้องรู้และเข้าใจชัดนะครับ นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อยากให้พนักงานทำงานเก่งขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย to be เนี่ยถ้าให้บุคลากรคำว่า employees นะครับแปลว่าบุคลากร motivating employee to be more productive to be more productive ก็คือทำงานเก่งขึ้นผลงานดีขึ้นเนี่ยสองอย่างจำเป็นมากผลตอบแทนภายนอกและ เนี่ยสร้างแรงจูงใจภายนอกและสร้างแรงจูงใจภายใน จูงใจภายนอกเช่นเงินเดือนก็ใช่นะรางวัลเกียรติยศก็ใช่หรืออะไรก็ที่มันเป็น สิ่งที่เขาสามารถมองเห็นได้โบนัสก็ใช่เงินจูงใจพิเศษก็ใช่สวัสดิการก็ใช่แบบนี้คือสิ่งภายนอกที่ทำให้เขาอยากทำงาน นะ เขาตั้งใจทำงานเพราะเขาได้รับผลตอบแทนแบบนี้เขาคิดว่าคุ้มค่าเขาก็ควรจะให้เหมือนกันทุ่มเทให้กับกิจการเหมือนกันนะอันนี้คือ extrinsic rewards ครับอีกส่วนหนึ่งคือ พวกนี้คือ financial reward อีกส่วนหนึ่งคือ intrinsic rewards คืออะไรครับ สำนึกของความรับผิดชอบบางทีทำเนี่ยไม่ได้เงินก็เต็มใจทำไม่มีคำชมก็เต็มใจเพราะเราอยากทำเพราะเรารับผิดชอบ ต้องกระตุ้นให้เกิดสำนึกภายในด้วย นะครับนี่คือเรื่องของการจูงใจคน มีหลายอย่างที่เราทำแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่จำเป็นต้องได้เงิน ไม่จำเป็นจะต้องได้คำชมนะพวกนี้มีความอยากทำที่มันเกิดจากความรู้สึกภายในจะต้องกระตุ้นให้เกิดด้วยครับเงินอย่างเดียวไม่มีทางยั่งยืน แต่ถ้ามีเงินอย่างเหมาะสมบวกกับสำนึกที่เราปลูกฝังแบบนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ แบบนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะ อ่ะทีนี้มาดูครับดูต่อ ในเรื่องของพฤติกรรมองค์การยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับ ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ นอกจากเรื่องส่วนบุคคลแล้วท่านยังรู้ท่านจำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของกลุ่มและทีมงาน นะครับผมเน้นตรงนี้นะครับผมเน้นตรงที่ team work เห็นไหมครับ team work team work คือระบบการทำงานเป็นทีม เป็นทีมแปลว่าอะไร เป็นทีมแปลว่าทำงานอย่างน้อยสองคนขึ้นไป เมื่อมีการทำงานตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะมีการตกลงกันนะมันต้องมีการตกลงว่าคุณนี้คนทำอันนี้คนนี้คนทำอันนี้นะ ถ้าคุณทำงี้ผมทำงี้ผมทำแบบนี้คุณต้องทำแบบแบ่งหน้าที่กันมีการสื่อสารกันมีการประสานกันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการสร้าง ระบบ อาจจะเป็น3คน4คน5คน10คนแล้วกะแล้วแต่ในทีมนั้น ในทีมเนี่ยคนหนึ่งได้คนหนึ่งก็จะได้ด้วยคนหนึ่งเสียคนหนึ่งก็จะเสียด้วยเพราะฉะนั้น team member สมาชิกของทีมจึงต้องมีความร่วมมือร่วมใจ เห็นไหมครับ เมื่อเกิดความร่วมมือร่วมใจระบบการทำงานเป็นทีมเนี่ยยิ่งเฮ้ยทำระบบนี้ผลงานออกมาดีพัฒนาระบบอีกผลงานยิ่งออกมาดีเมื่อไหร่ก็ตามเปลี่ยนวิธีการผลงานจะเปลี่ยน ระบบมีการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุดนี่ครับ ยิ่งพัฒนาผลงานยิ่งดีเพราะฉะนั้นถ้าทำงานเดี่ยวๆมันไม่เป็นระบบ มันยึดตัวคนถ้าคนไปมันก็จบแต่ถ้าสร้างเป็นระบบไว้แล้วใครเข้ามาแทนก็ได้คนนี้ออกไปคนนี้เข้ามาแทนคนนี้หายไปคนนี้เข้ามาแทน เพราะฉะนั้นระบบจึงมีการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุด นะในหน่วยงานเราต้องการการทำงานเป็นระบบเราจึงตั้งคณะทำงานขึ้นมาเห็นไหมครับ Work Team ในการทำงานอย่างเป็นระบบเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องมีสมาชิกของทีมงาน นะ ด้วย สมาชิกตรงนี้จะมาทำงานร่วมมือร่วมใจกันนะ ช่วยกันช่วยเหลือกันในการแก้ปัญหาช่วยเหลือกันในการพัฒนาเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามมีการทำงานเป็นทีมเห็นไหมครับมันจะเพิ่มเห็นไหมครับผมวงเล็บไว้กลัวจะลืมนะมันจะเพิ่มความร่วมมือในการทำงาน เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มความร่วมมือและมันจะลด ความ ขัดแย้ง ก็ในทีมมีระบบทุกคนเนี่ยยอมรับกฎกติกาของทีมเพราะก่อนที่จะกำหนดมาเป็นกฎกติกาทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดนะครับ นะ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในเมื่อทุกคนมีส่วนร่วมคนนี้ก็เป็นคนคิดคนทุกคนต้องยอมปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่แล้ว เห็นไหมนี่คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมที่เน้นต่อมาเป็นเรื่องครับในทีมงานต้องกระตุ้นให้เกิดในเรื่องของภาวะผู้นำนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณสมบัติที่มันทำให้คนนั้นมีความโดดเด่นขึ้นมาภาวะผู้นำไม่จำเป็นจะต้องมีเฉพาะหัวหน้าทุกคนสามารถมีภาวะผู้นำได้ สิ่งที่อยู่ในตัวคนและเป็นสิ่งที่คนอื่นศรัทธาเลื่อมใสเราเรียกว่าภาวะผู้นำเช่นความซื่อสัตย์สุจริต ทุกคนควรมี ทุ่มเทเสียสละทุกคนควรมีกล้าหาญกล้าหาญคำว่ากล้าหาญคือกล้าทำในสิ่งที่ควร นะ กล้าไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควร นะอย่างเงี้ยเราเรียกแบบสิ่งนี้ว่าภาวะผู้นำเห็นไหม เราผู้บริหารต้องมีหน้าที่กระตุ้นตรงนี้เสร็จแล้วในเรื่องของการใช้อำนาจต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมและเรื่องของการบริหารความขัดแย้งก็ต้องเกิดต้องมีเพราะว่าเรื่องของการทำงานร่วมกันไม่มีใครที่จะคิดเหมือนกันหรอกครับ เหมือนกันทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้เหมือนกันบางเรื่องเป็นไปได้ ความขัดแย้งเกิดขึ้นเสมอแต่ความขัดแย้งเราให้ถือว่าความขัดแย้งนั่นคือมุมมองที่แตกต่างหลากหลายซึ่งจะก่อให้เกิดนวัตกรรม เมื่อเรามีการสร้างทีมงาน สิ่งที่สร้างสรรค์ก็เกิดขึ้นตามมาเนี่ยแบบนี้เราเรียกว่า positive thinking หรือ creative thinking นะในเรื่องของการเนี่ยอย่างเงี้ยผู้บริหารจะต้องกระตุ้น นะในเรื่องของการนำพา นะครับในเรื่องของการนำพา ต่อมา ดูตรงนี้ครับ แล้ว ฟังก์ชันสุดท้ายล่ะครับนี่ฟังก์ชันสุดท้ายในเรื่องของการ ติดตามตรวจสอบประเมินผล เมื่อมีการวางแผนเมื่อมีการจัดระบบเมื่อมีการนำพาผู้คนให้ทำงานเสร็จแล้วขั้นสุดท้ายก็ต้องมีการประเมิน ใช่ไหมครับ เมื่อมีการเรียนเมื่อมีการสอนเมื่อมีการเข้าชั้นสุดท้ายก็ต้องมีการสอบ สอบดูซิว่าเอ้ย คุณมีความรู้ไหมนะถ้ามีความรู้อยู่ในขั้นเกรด A หรือ A ลบหรือ B บวกหรือ B ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการกำหนดแผนการทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราลองมาดูซิว่าขั้นตอนในการลงมือการทำงานเนี่ยนะ มันเป็นไปตามแผนงานที่เรากำหนดหรือไม่ ถ้าเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดก็แสดงว่าทำให้เรามั่นใจได้ว่าผลงานจะออกมาตามที่กำหนด แต่ถ้าไม่เป็นไปตามแผนเราจะได้มีการปรับ มีการแก้ นี่ครับเห็นไหมฮะ เรามาทำอะไรครับ ตรวจสอบผลการทำงานติดตามตรวจสอบ monitoring เมื่อได้ติดตามตรวจสอบผลงานทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพแล้วนำมาเปรียบเทียบเป็นไหมครับ comparing นำมาเปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบกับมาตรฐานคุณภาพและเปรียบเทียบกับปริมาณที่เราเคยตั้งไว้เป้าที่เราตั้งไว้เช่นยอดผลิต ยอดขายกำไรสุทธิอะไรต่างๆเนี่ยนำมาเปรียบเทียบครับนำมาเปรียบเทียบนะเสร็จแล้วมีการประเมิน evaluating ประเมินว่ายังไงครับ ได้เกณฑ์มาตรฐานพอดี ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานหรือสูงกว่ามาตรฐาน เพื่อดูว่าเราจะทำยังไงเอาถ้าสมมุติมันมีผิดพลาดบางส่วนเล็กๆน้อยๆทำการปรับแก้ซะ potential correcting เพื่อให้มันเป็นไปตามแผนแต่ถ้าผิดพลาดเยอะๆ potential improve ปรับแก้ใหญ่เลยนะครับหรือบางเรื่อง ทันทีเพื่ออะไรครับเพื่อให้ผลเป็นไปตามแผนที่เรากำหนดเนี่ย as planned ตามที่เรากำหนดไว้นะกำหนด ให้ทำงานอย่างไงกำหนดเป้าหมายอย่างไงเนี่ย เราต้องการได้อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นตอนที่มีการตรวจสอบประเมินผลเราจึงต้องบางส่วนที่ไม่เป็นไปตามนั้นเราจึงต้องทำการปรับแก้ครับถ้ามีการประเมินแล้วนี่คือขั้นของการ ควบคุมการดำเนินงานทีนี้เราลองมาดูครับ สิ่งที่ผมท่านอาจจะนำเทคนิคต่างๆที่ท่านชอบมาใช้ผมไม่ว่าอะไร ผมเห็นท่านชอบแบบนี้ผมก็เอาแบบนี้มานะครับ บางคนที่ให้เขียนโครงการฝนแล้งนั่นแหละครับจะแก้ปัญหาฝนแล้งยังไงปีนั้นปี54ใช่ไหมครับหลังจากปี54เราก็มา ปัจฉิมแบบนี้แหละครับผมก็เลยปัญหาน้ำท่วมซะเลยนะครับเห็นว่ามาจากต่างจังหวัดกันนะน้ำท่วมจะทำยังไงฝนแล้งจะทำไง พี่แกเล่นยก balanced scorecard มาเลยครับ โครงการฝนแล้งมีมุมมองของลูกค้าด้วย มีมุมมองทางการเงินด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงนะผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าเราเป็นอะไรเนี่ยนะครับเราต้องพิจารณาดูว่าเครื่องมือไหนเหมาะสมเวลาจะนำเครื่องมือมาไม่จำเป็นต้องยกมาทั้งหมดให้บอกว่านำส่วนไหนมานะครับถ้าเป็นแผลผื่นคันธรรมดาใช้ยาหม่องก็พอเครื่องมือผ่าตัดไม่ต้อง นะครับยาแก้มะเร็งก็ไม่ต้องบอกอย่างที่บอกนะครับนะแล้วเราต้องพิจารณารู้ว่าจะใช้อะไร ผมฝากนิดนึงก็คือว่ารู้ไหมครับ ทฤษฎีที่มันเกิดขึ้นที่เราเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งยันตอนนี้เนี่ย มันเกิดที่เมืองไทยบ้างไหม ทฤษฎีต่างๆเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยของเมืองไทยมีเยอะไหมครับ แทบไม่มีเลยใช่ไหมครับนะ มันเกิดในยุโรปมันเกิดในอเมริกามันเกิดที่ญี่ปุ่น นะ แต่เราเวลาจะเอามาใช้กับประเทศไทยกรุณาประยุกต์ กรุณาประยุกต์อย่ายกมาใช้ทั้งแบบโดยที่ไม่ได้คิดมีการวิเคราะห์สถานการณ์ นะ เพียงหยิบมาบางส่วนถ้าถูกส่วนไหนใช้ได้ก็นำส่วนนั้นมานะไม่จำเป็นว่าเราท่องยังไงต้องเขียนอย่างนั้น นะ ไม่มีใครบังคับว่าท่านท่องได้ยังไงต้องเขียนอย่างนั้นหรือว่า คิดอะไรไม่ออกก็เขียนมันตามท่อง ถ้าเขียนมาตามท่องบอกไว้ก่อนนะครับตกแล้วอย่าว่ากัน เพราะระดับปริญญาโทเนี่ยนะครับ ความจำผมให้ 30% ผ่านก็คือ70ใช่ไหมครับ ผ่านคือ70ถ้าท่านท่องจำได้อย่างเดียวท่านจะได้30คะแนนแม่นเป๊ะเลยตามตำราทุกอย่างอะไรทุกอย่างซึ่งบางทีไม่มีใครเขาถามหรอกครับนะครับ ถ้าไม่มีใครเขาถามท่านอย่าตอบ นะครับ ท่านอย่าตอบนะ อดกั้นไว้แม้ว่าเราจะมีภูมิความรู้ด้านนั้นก็อย่า นะเก็บภูมิความรู้ไว้บ้างนะครับ เก็บภูมิถ้าเขาถามอะไรให้ตอบอันนั้นนะครับ นะฝากอีกนิดหนึ่งก็คือว่า เวลาอ่านข้อสอบกรุณาอ่านสมมุติว่าข้อสอบมันมีกี่บรรทัดก็แล้วแต่กรุณาอ่านตรงที่เขาถามนะอย่างน้อยๆ5 ครั้งก่อนเริ่มทำ น้อยๆ5 ครั้งก่อนเริ่มทำประเด็นแรกจะเอาอะไรมาตอบนี่ให้เขียนไว้เลยโน้ตไว้เลย นะอันนี้เกี่ยวกับทฤษฎีนี้อันนี้เกี่ยวกับทฤษฎีนี้อันนี้ประเด็นนี้เกี่ยวกับหลักการนี้ ให้เขียนไว้แล้วควรตอบ โน้ตไว้ก่อน วางแผนมันดีไซน์ว่าประเด็นแรกจะตอบอะไรประเด็นที่สองจะตอบอะไรนั่งอ่านและวิเคราะห์ให้ดี นะ มีหลายครั้งที่ นักศึกษา ตอบโดยไม่เกี่ยวกับคำถามเลย สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก เช่นเดียวกับเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วผมยังเป็นอาจารย์หนุ่มๆอยู่นะครับ ตอนนั้นผมหนุ่มนะเขาก็คัดอาจารย์หนุ่มๆไปเฝ้าข้อสอบอยู่ตรงนู้น ตึกข้อสอบอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี ที่นั่น พอเฝ้าข้อสอบแล้วหน้าฝนฝนตก ทำเรื่อง ขอซ่อมหลังคา มาที่ตึกอธิการ นะ ทางตึกอธิการส่งนาฬิกาไปให้ กันน้ำรั่ว ทำเรื่องว่าขอซ่อมหลังคา แต่ส่งนาฬิกาไป แก้น้ำรั่วได้ไหมครับ ให้อ่านคำถามให้ดีนะครับ นะให้อ่านแล้วตอบให้ตรงคำถามนะแล้วอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคำถามหรือมันไม่มีความสัมพันธ์กันอย่าเอาเข้ามา เวลาตีตะปูให้ตีที่หัวตะปูอย่าตีที่อื่น สูญเสียพลังงานเปล่าๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเทคนิคของการตรวจสอบ <coughs> ท่านอาจหยิบเอาเรื่องของ Balance Scorecard ได้บ้างถ้ามันอดใจไม่ไหวก็หยิบมานะครับ เห็นแล้วมันน้ำลายหยดอยากจะใช้จริงๆเพราะท่องมาทั้งชีวิตนะครับ จะได้แสดงภูมิความรู้ผมก็จะให้คะแนนเหมือนกันนะอ้าวบางอย่างใช้ strategy map ก็ได้บ้าง มันจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าอันไหนส่งถึงอันไหนแต่ถ้าไม่จำเป็นหยิบมานิดหน่อยเพียงพอ นะบางอย่างใช้ TQM เข้ามาตรวจสอบก็ได้เขาถามประเด็นไหนให้ตอบประเด็นนั้นนั่นดีที่สุด นะครับ เพราะว่า หลักการมันเป็นเชิงเหตุเชิงผลแบบนี้ครับ ถ้าท่านตอบมาแบบโง่ๆคะแนนโง่ๆมันก็จะกลับไป ถ้าท่านตอบมาแบบฉลาดคะแนนฉลาดมันก็จะกลับไปเท่านั้นเอง มันเป็นหลักการนะมันเป็นหลักการเชิงเหตุเชิงผล ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ อีกสัก10 นาทีนะครับนะ เขาบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับเรายังพูดไม่หมดเลยนะครับ ยังคุยกันไม่นะครับมันต้องยืดหยุ่นกันบ้างนะครับเพราะว่า ผมบอกแล้วเนื้อหาไม่ครบผมไม่ลงเด็ดขาด นะครับก็ผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงจริงอ่ะโอเคครับนี่คือเทคนิคนะเทคนิคที่ท่านจะสามารถนำมาใช้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งครับดูครับ หลักการ ระบบการ วัดผลงาน ระบบการวัดผลงานเนี่ยนะครับท่านอยากจะนำ Balance Scorecard นำ Strategy Map นำ TQM หรือนำอะไรก็แล้วแต่มาใช้ซึ่งเป็นระบบในการวัดในการประเมินผลควบคุมการทำงานเนี่ยนะครับเป็น Control System เนี่ยนะเป็น Control System ให้ท่านดูว่าเฮ้ยระบบนั้น ดูตลอดโครงการหรือเปล่ามันมีการประเมินแบบทั่วถึงไหมคำว่า strategic oriented ก็แปลว่าเฮ้ยมันดูตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่า มันดูแค่บางส่วนต้องดูแบบ ทั้งส่วนนะครับทุกส่วน มันต้องดูทุกส่วนถึงจะใช้ได้อีกอันหนึ่งมันเน้นผลลัพธ์ไหมนะครับเพราะเราควบคุมในการทำงานเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือต้องการผลลัพธ์ ระบบนี้ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากน้อยเพียงใด อีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ทำให้ตรงตามกรอบเวลาหรือเปล่าจะสามารถทำให้การทำงานเสร็จภายในกรอบเวลาประเมินออกมาแล้วนะครับหรือมันมีความเที่ยงตรงไหมมีคำว่า objective แปลว่ามีความเป็นกลาง มีความเป็นกลางก็คือว่าไม่ใส่ความเห็นส่วนตัวเข้าไปนะไม่ bias นะ ไม่มีอคติลำเอียงนะ ถ้าคนนี้เรารักก็ประเมินให้ดีคนนี้ไม่รักก็ประเมินให้ไม่ค่อยดีไม่ได้ ต้องมีความเป็นกลางต้องเป็น objective ต้องเป็นอ้าว เวลาจะประเมินไอ้นี่ระบบนี้เหมาะสมเป็นจริงได้หรือเปล่า ผมยกตัวอย่างเช่นคำว่า realistic อ้าว positive ไม่เป็นไร positive คือระบบนี้จะต้องสร้างสรรค์และเข้าใจได้แต่ผมอยากจะเน้นอีกอันหนึ่งคือคำว่า realistic ฝรั่งเขาใช้ระบบการประเมินแบบ360องศา ยังไงครับ เพื่อนร่วมงานก็ประเมินเพื่อนร่วมงานได้ใช่ไหมครับ หัวหน้าประเมินลูกน้องลูกน้องประเมินหัวหน้า แล้วเอามาใช้ในระบบประเทศไทย เด็กเล็กๆกล้าประเมินอธิบดีว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไหมครับ กล้าไหมครับ ไม่มีทางครับ นะ1 2 3 4 5ถ้าให้ผมประเมินอธิบดีอธิการบดี1 2 3 4 5ผมจะขีดอีกช่องหนึ่ง6ให้6หมดเลย เอ้า ในประเทศไทยเนี่ยแย้งกับผู้มีอำนาจได้เหรอครับ แม้ว่าท่านจะมีเหตุผลนะแบบนี้ realistic หรือเปล่าในประเทศไทย ถ้าท่านจะเอามาอย่าเอามาเด็ดขาด นะเมื่อไหร่ก็ตามพัฒนาคนเนี่ยจนกระทั่งเขาเปิดใจกว้างยอมรับทุกอย่างแล้วค่อยนำสิ่งนั้นมาใช้ ระบบแบบ360องศานะอีกอันหนึ่งระบบจะต้องกระตุ้นนะจะต้องกระตุ้น ให้คนเนี่ยสำนึกในการที่จะควบคุมตัวเองได้ ไม่ละทิ้งหน้าที่ไม่ทำงานแบบชุยๆต้องมีการแก้ปัญหาต้องนึกถึงเรื่องของ ความสมบูรณ์ของงานเป็นหลักนะมีความรับผิดชอบสูงเนี่ยกระตุ้นให้เกิดแบบนี้แล้วระบบนั้นจะเป็นระบบที่ยั่งยืน นะครับอีกอันหนึ่งก็คือระบบจะต้องยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ นะอย่าประเมินแบบ ขีดเส้นตรงไปตรงมาโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเส้นตรง รู้ไหมครับสมการเส้นตรงเวลาเรารันลีเนียเราออกมาแล้วค่าตรงนั้นไม่ใช่ค่าจริงนะครับ เป็นค่าปลอมๆ แต่เป็นค่าปลอมๆที่คนยอมรับเมื่อคนยอมรับเราก็รันกัน นะครับ ในงานวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่ทั่วโลกก็คิดว่าเฮ้ยสิ่งที่ออกมาไม่ใช่เป็นความจริงแล้วครับ นะเช่นค่าเฉลี่ยรายได้ของประชาชาติเนี่ยนะเราได้เท่านั้นที่ไหนล่ะนะ อันนั้นมันเป็นค่าเฉลี่ยปลอมๆแต่คนยอมรับเท่านั้นเองนะครับเนี่ยให้มันยืดหยุ่นอ่ะต่อมา ผมจะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมจะขอข้ามไป ผม <coughs> บอกแล้วว่าการบริหารงานเนี่ยมันภายใต้อะไรครับ ภายใต้ input process output นี่แหละครับคือเรื่องของการบริหารงาน เวลาเราจะประเมินประสิทธิภาพให้เราเน้นที่เรื่องของการใช้ input ใช่ไหมครับ เวลาจะประเมินประสิทธิผลก็คือให้มาประเมินที่ output นะครับ effectiveness อยู่ที่ output แต่ถามว่าอะไรเป็นตัวควบคุมประสิทธิภาพและประสิทธิผลก็คือตรงกลางเห็นไหมครับ ตรงกลางนี่ใครครับ คนไงครับ คนนะประสิทธิภาพบวกประสิทธิผลนั่นคือระดับของการเพิ่ม ผลผลิตของกิจการ ที่เราเรียกว่าผลิตภาพไง ผลิตภาพอ่ะมาดูตรงนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น Input คือ resources ทั้งหมดนะทรัพยากรทั้งหมดเลยครับ นี่ Input คือทรัพยากรทั้งหมด Output คือผลลัพธ์ทั้งหมดรวมทั้งประสิทธิภาพก็เป็น Output นะครับ ประสิทธิภาพก็เป็น Output ประสิทธิผลก็เป็น Output เนี่ยผลงานได้มาตรฐานก็เป็น Output ผลงานได้ตามเกณฑ์ก็เป็น Output สินค้าก็เป็น Output บริการก็เป็น Output นะครับ แต่ทางนี้และทางนั้น Input และ Output ถูกควบคุมด้วยอะไรเห็นไหมครับ <coughs> มันถูกควบคุมด้วยการวางแผน ควบคุมด้วยการจัดระบบองค์การ ควบคุมด้วยการนำพาและการควบคุม เราจะวางแผนใช้ทรัพยากรอย่างไงถึงจะน้อยที่สุด ประหยัดที่สุดเพื่อให้เกิด greater efficiency นะเราจะวางแผนยังไงเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไปตามที่เราต้องการ higher quality นี่แหละครับนะเห็นไหม ข้างซ้ายและขวาถูกกำหนดด้วยตรงกลางที่เราเรียกว่า process process ของการบริหารงานคืออะไร มันคือ management function เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะครับ ในนี้ผมก็เมื่อมันไม่มีเวลาผมก็ขอข้ามมา ผมชี้ให้เห็นนิดหนึ่งนะครับ ตัวภาพ <coughs> ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการจัดระบบนะครับ ในเรื่องของการลงมือทำและประเมินผล ผมยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เขามีการวางแผนว่าจีนบอกว่าเจริญฝั่งเดียวไม่ดี มันไม่สมดุลก็ต้องการให้ตรงนี้ท่าเรือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยนะครับ ให้มันมีความเจริญใกล้เคียงกันตรงข้ามแม่น้ำเป็นอะไรเนี่ยเป็นหอไข่มุกตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยในที่สุดเขาก็มีการวางแผนจัดระบบจนกระทั่งทำให้เกิดอาคารต่างๆขึ้นมานี่คือ planning organizing leading controlling เห็นไหมครับนะนี่คือผลที่จะเกิดจากการใช้ ฟังก์ชันแบบนี้แหละครับนะครับเนี่ยในตรงนี้เป็นเมือง หังโจว นะฮะเดิมทีมีรถติดเยอะมากครับตอนนี้เขาวางแผนสร้างสะพานตรงนี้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 นะในที่สุดณวันนี้รถว่างลง เพราะอะไรครับมีการวางแผนมีการจัดระบบมีการลงมือทำและมีการประเมินปรับแก้ นะ ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นผลลัพธ์ที่พึงประสงค์แบบนี้แต่ก่อนนี้โอ้โหทั้งเซี่ยงไฮ้ทั้งหังโจวซูโจวรถติดมากกว่ากรุงเทพอีกณวันนี้กรุงเทพติดมากกว่าทุกที่ เพราะเราใช้ฟังก์ชันทั้ง4อย่างยังไม่เป็น อ้าวที่อื่นสิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ประสิทธิภาพสูงสุดประสิทธิผลสูงสุด นะครับ แล้วเรื่องของคอร์รัปชันน้อยที่สุดความโปร่งใสสูงที่สุด นะ อยู่อันดับต้นๆของโลกติด top five นะครับเนี่ยเขาวางแผนใช้พื้นที่แม้กระทั่งใต้ดินเขาใช้พื้นที่เห็นไหมครับเนี่ยที่ต่างๆหน่วยงานอาคาร ห้างช้อปปิ้งอะไรต่างๆแม้กระทั่งตรงนี้เห็นไหมครับ เขามีการวางแผน planning organizing จนกระทั่งมีการรักษาสภาพแวดล้อมอย่างดี นี่คือใจกลางสิงคโปร์ เห็นไหมเกิดจากการ planning organizing นี่ มีสวนสาธารณะ มี สวยๆอย่างนี้ เนี่ย ถัดมาอ่ะต่อมา ลองมาดูที่สวิตเซอร์แลนด์อันดับ ที่ติดอันดับโลกเหมือนกันครับในนี้เห็นน้ำใสไหมครับ เดิมทีมันก็ไม่ใสอย่างนี้แต่เขามี planning organizing เนี่ยหงส์มันก็มาเล่นอย่างนี้คนก็มานั่งสบายๆอยู่แถวนี้นะครับเสร็จแล้วเขาวางแผนเรื่องอะไรครับรถที่ติดในลูเซิร์นอันนี้เมืองลูเซิร์นนะครับ มีการวางแผนใหม่ให้คนใช้จักรยานเป็นส่วนใหญ่และ mass transit สะดวกสบายมากเห็นไหมครับวางแผนใหม่ตรงนี้รถวิ่งไปตรงนี้รถวิ่งกลับแต่ตรงกลางเป็นอะไรครับเป็นจักรยาน เลนจักรยาน รถเขามีวินัยเนี่ยครับ เขาขับไม่เกินในเมืองเขาไม่ให้เกิน40 50 40 50แล้วไม่มีการตัดหน้าไม่มีการแซงไม่มีการอะไร นะเพราะเขาวางระเบียบอยากปฏิรูปแบบนี้ไหมครับ แต่ปฏิรูปแบบนี้ประมาณ 10-20 ปีนะครับค่อยเลือกตั้ง ก็นี่เขาปฏิรูปเป็น 10-20 ปีนะ บ้านเราถ้าอยากปฏิรูปแบบนี้ก็คง20 ปีนิสัยคนไทย ข้อสอบอยากออกปฏิรูปแบบนี้ไหมครับ ผมจะให้ท่านเขียนโครงการดีไหมครับ กำลังคิดอยู่นะครับเพราะเรานิยมปฏิรูปเหลือเกิน นะครับแต่รู้ไหมปฏิรูปบางอย่างเนี่ยโอ้โหใช้เวลาก่อนที่จะเริ่มปฏิรูปได้บางที 2-3 ปี ในต่างประเทศที่เขาทำประเทศที่เขาทำเป็นระบบอย่างนี้อ้าวนี่ผมให้ยกตัวอย่างให้ดูฟังก์ชันเนี่ยอันนี้เขาเป็นตัวแทนแล้วเขาก็ใส่วางแผนที่จะใส่เรื่องของ วิถีชีวิตของคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นนักรบเป็นทหารรับจ้างเนี่ยเวลา ตอนที่บาดเจ็บเป็นยังไงเนี่ยในที่สุดเขาวางแผนตรงนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแค่เขาปั้นขึ้นมาเฉยๆครับ เขาวางแผนที่จะใส่วัฒนธรรมเข้าไป นะครับอีกอันหนึ่งครับ เขาใส่วัฒนธรรมในเรื่องของวิถีชีวิตแค่ต้อนวัวเดินในเมืองให้คนดูนะครับบังคับวัวเฉยๆกลายเป็นการวางแผน ทำให้การท่องเที่ยวเขาโคตรบูมเลยครับเมืองเล็กๆอัปเพนเซลตรงนี้ผมไปเนี่ยขณะตรงนั้นอยู่ในกลางภูเขานะครับในเป็นหุบเขาเนี่ย ทางรถไฟเขาห้ามคนเดินข้ามอ่ะ เขาให้คนเดินลอดใต้อุโมงค์ ทั้งที่อยู่กลางภูเขา เห็นไหมครับ นั่นมีการคิดอย่างดี planning organizing leading controlling อย่างดีเลย นะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอันสุดท้ายอยากจะเตือน ครับ คำตอบที่ไม่สมศักดิ์ศรีเห็นไหมครับคำว่าไม่สมศักดิ์ศรีของอะไรครับของความมหาบัณฑิต นะครับคำตอบที่ไม่สมศักดิ์ศรีของความเป็นมหาบัณฑิตนี้จะไม่ได้รับการพิจารณาต่อ